เพราะว่าเดี๋ยวโหวันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าแก๊งผมเนี่ยเล่นกันแบบว่าอุ้มกันแบบว่าโคตรมหายาก
ผมเข้าใจ
โคตรของโคตรยาก
แล้วแล้วจะบอกว่าคือตำรวจเยอะมาก
ยากจริงครับ
ที่เลย
ยากยากสุดที่ผมเคยเล่นมาเลยเพราะว่ามัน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 เยอะไม่พอแล้วแบบว่าแบบว่ามันโดนปิดหลายมุมแล้วรถก็ไม่มี แต่ว่าผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่าคือตำรวจสามสิบห้าคนเนี่ยยังต้องใช้ไอไอไอนี่ด้วยเหรอครับไอที่ตะปูไอตะปูระบายที่ไอเนี่ยสไปแถบอะ
สไปแท็บ
อ๋อสไปแท็บ
โอ้โหเราชอบจริงๆตำรวจสามสิบห้าคนผมอุ้มอยู่ไม่กี่เคสใช้สไปแท็บด้วยโอ้โหไม่มีความเป็นส่วนตัวสักนิด
ไม่ต้องฉีดก็ได้ครับเดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาล
โอเคครับ
ครับผมผมติดหมอมันเอาไม่ได้
ห้องน้ำผมเข้าห้องน้ำไปไม่ว่าจะขี้ไปอาบน้ำผมเอาหูแนบประตูมึงคิดว่าไง
เมันก็เรื่องนานแล้วปะ
ทุกวันนี้ก็ยังแอบทำอย่างไม่รู้
ทุกวันนี้ไม่มี
โอ้
ไม่มีอ่ะเขาพูดได้ทุกวันนี้ไม่มี
จะให้กูเออดูอยู่คนเดียวมีจังหวะอยู่คนเดียวแป๊บหนึ่งไม่ได้เลยโอ้โธ่
อึดอัดเหรอ
ไม่ได้อึดอัดหรอกไม่ได้อึดอัดเลยแต่หมายถึงว่าเออแบบ
อย่ามาเรียกร้องสิทธิ์นะทั้งที่เป็นผัวเมียแล้วจะเรียกร้องอะไรนักหนาพื้นที่ส่วนตัวน่ะ
ยาไหม
ครับคนเข้าห้องน้ำจะไปขี้จะไปเยี่ยวอะไรจะทำอะไรส่วนตัว
โทนี่
ธุระ
ไง
โอเค
น่าจะไม่อยู่มั้งครับ
ยังไม่อยู่ครับ
ห่วงไหมล่ะ
อ่ะก็เมื่อวานมันลื่นขามันอ่อนอยู่ครับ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 
ได้ยินผมไหม
แป๊บนึงคุยเขาก่อนได้ยินครับได้ยินครับผม
คนนี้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 
เดี๋ยวแล้วครับ
คนไหนนะครับคนไหนครับขอโทษทีอ๋อครับผม
เฉินเฉินครับ
ครับผม
ผบนะ
อ่ะครับผบ
โอเค
เอ่อเฉินครับ
คุยข้างนอกดีไหมผบเพราะว่าเสียงมันมันตีกันมากเลยได้ไหมฮะ
ได้ได้ครับได้
ครับผมครับไอ้เหี้ยบางทีกูเข้าไปเออกูอยากสไลด์หนอนนะนะอ่ะพูดกันตรงๆอ่ะแมนๆนะไอ้เหี้ยกูอยากสไลด์อ่ะกูอยากสไลด์เลยกูอยากลื่นอ่ะ
เออเดี๋ยวขอเลขกระเป๋าหน่อยครับฝากเงินคืนโทนี่หน่อย
ได้ครับหนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้าเออเหี้ยกูอยากลื่นคนเดียวเอออยากดูเอาจริงอ่ะ
รับด้วยอยู่นะ
คนเรามันก็มันเด็กช่างฝันอ่ะเออใช่มันดูบ้างนิดหน่อยสองหมื่นห้าค่าอะไรครับ
เข้ายังครับ
เมื่อกี้ตรงนี้ก็มีคนจอด
เออน้องเขาใส่บินผิดเป็น
อ๋อ
ผมรู้เป็นห้าหมื่นนะครับ
โอเคได้เลยครับ
สองหมื่นห้าครับเพราะว่าลดให้แล้ว
ได้เลยครับ
แล้วในกฎครับ
แต่ผมถามเลยได้ไหมเออพอดีคุณตำรวจครับพอดีมันมีเรื่องของการที่เวลาอุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้ว <coughs> คุณตำรวจบอกห้ามบัมรถอย่างเงี้ยห้ามบัมรถตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือผมผมจะปรึกษาหรือว่าถามเฉยๆครับว่าเหมือนกับว่าในกรณีที่แบบบางทีคือผมจะช่วยเพื่อนอย่างงี้งั้นผมผมเอารถบังมันก็ไม่ได้เลยนะครับ
ถ้ารถบังอะได้ครับแต่ถ้าวิ่งมาบัมอันนั้นไม่ได้ฮะ
ไม่แต่คือบางทีสถานการณ์แบบคุณตำรวจก็บัมบัมสวนออกมาไงเข้าใจไหมผมก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ามันอย่างงี้มันมันมันยังไงไงเข้าใจไหมมันสถานการณ์แบบมันก็ก้ำกึ่งฮะ
เข้าใจครับตำรวจก็ต้องบัมเปิดทางออกไปครับ
อ่าใช่ใช่คุณตำรวจก็ต้องบัมเปิดทางออกไปผมก็เลยว่าเอ้าอย่างงี้ผมจะทำไงต่อผมก็ต้องแบบเอ้ยเอาไปบล็อกต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ต้องวิ่งขัดเอาครับถ้าวิ่งขัดอะทว่าได้แต่ถ้าบัมกันแบบบัมใส่ข้างใส่ตรงอันนี้ไม่ได้ฮะ
อ๋อเข้าใจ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  เพราะว่าเดี๋ยวโหวันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าแก๊งผมเนี่ยเล่นกันแบบว่าอุ้มกันแบบว่าโคตรมหายาก
ผมเข้าใจ
โคตรของโคตรยาก
แล้วแล้วจะบอกว่าคือตำรวจเยอะมาก
ยากจริงครับ
ที่เลย
ยากยากสุดที่ผมเคยเล่นมาเลยเพราะว่ามัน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 เยอะไม่พอแล้วแบบว่าแบบว่ามันโดนปิดหลายมุมแล้วรถก็ไม่มี
โอเคครับอันนั้นก็บาง
ประมาณครับสนุกครับสนุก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 แต่สนุกครับสนุกมาก
เตือนน้องๆไปบ้างแล้วบางทีเขาแบบ เอ่อเห็นเห็นว่าแบบอะไรนะในวอลเขาบอกว่าไปดักผมก็ไล่ออกหมดละ
อ่าอ่าอ่า
ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออเออมีมีไอ้ดักไม่ไม่ได้ดักผมเข้าใจว่าบางทีมันเป็นแบบแผนการคุณตำรวจเลยเข้าใจแต่ว่าผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่าคือตำรวจสามสิบห้าคนเนี่ยยังต้องใช้ไอ้ไอ้ไอ้นี่ด้วยเหรอครับไอ้ที่ตะปูไอ้ตะปูระบายที่ไอ้เนี่ยสไปแท็บอะ
สไปแท็บ
อ๋อสไปแท็บ
โอ้โหเราชอบจริงๆตำรวจสามสิบห้าคนผมอุ้มอยู่ไม่กี่เคสใช้สไปแท็บด้วย โอ้โหถ้าผมอุ้มสักยี่สิบเคสอะเข้าใจได้ผมอุ้มอยู่สองเคสคุณตำรวจใช้สไปแท็บผมละชอบจริงๆ โอ้โห
ตอนแรกมันเคสเยอะมากเลยครับ
โอ้โหคุณตำรวจสามเคสเท่านั้นแหละ ผมคุณรู้ไหมว่าวันนี้วันนี้ว่าผมอุ้มกันเนี่ยคุณตำรวจจะจะมาจับปุ๊บนิดนึงก็ไปต่อ โอ้โหคุณตำรวจไม่มีอ่ะผมนับก็อยู่ว่ามีกี่คนที่ผมอุ้ม อย่างน้อยอ่ะ
ได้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 เดี๋ยวให้ โอเคโอเค
ไม่ไม่อันนี้อันนี้แต่เอาเอาระบบเอาระบบทำงานคุณตำรวจนะครับแต่ผมแค่ตกใจว่าเฮ้ยใช้สไปจับเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
แต่มันครับมันมันมากคุณตำรวจชุดนี้ไล่ไล่กันแบบว่าโคตรเดือดฮอสามสี่ลำ
มันมันมันแหละแต่แต่แต่แบบว่าเรื่องนึงทำไมคุณตำรวจต้องตามแบบยังไม่ได้ทันตียังไม่ทันทำอะไรทำไมตามขนาดนั้น
เออ
อ๋อ อันนั้น
อันนี้ผมว่ามัน
อันนี้อันนี้แจ้งอันนี้เตือนน้องมาแล้วครับอันนี้เตือนน้องให้
แปลกมากเลยคือแบบขับตามติดติดแบบติดเลยอ่ะผมแบบมันมันแปลกอ่ะคุณตำรวจ
อันนี้อันนี้ผมขอขอเสนอได้ไหมแบบว่าคือ
ยังไม่เกิดเหตุเนี่ย
เออคุณตำรวจเนี่ยโดยปกติ
เรียบร้อย
อ๋อเพราะว่าเพราะปกติโดยตำรวจอะปกติถ้าเกิดเขาจะระงับเหตุโอเคผมเข้าใจนะผมจะไม่ว่าเลยแต่อันนี้คือแบบเขาขับตามไปในขบวนพวกผมด้วยอะ
แล้วตามเลยอ่ะ
มันมันก็ตีไม่ได้ครับเพราะว่ามันผมก็ไม่รู้จะลงไปตียังไงเพราะลงไปตีตำรวจก็ลงมาจับ
ไหมคุณตำรวจสุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยมันก็ไม่ได้เล่นเลยครับมันไม่ได้เล่นเลย
โอเคเข้าใจครับอันนั้นตัก
ใช่ครับใช่ใช่
เรียบร้อย
ขออย่างน้อยขอแบบเออให้ได้ไฟกันก่อนสักแป๊บนึงอ่ะโอเคตำรวจจะมาพอเข้าใจได้หน่อยเออวันนี้ยังไม่ทันตี
ผมก็ต้องหาทางดิ้นดิ้นกันเอาเองอะไรแต่นี่คือแบบอันนี้ไม่ได้ดิ้นเลยอ่ะคือแบบแค่แค่ลงปุ๊บหัวทีนึงโป้งละอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เล่นเลย
โอเคครับ ครับครับได้ได้
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่า
ไม่ไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าครับไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอันนี้แค่แค่เสนอเสนอแนะมากกว่าครับแบบเอ้ยแบบเสนอทางเลือกให้ให้แบบให้ให้ให้ผมให้ประชาชนได้เล่นมากกว่าครับอันนี้ไม่
ใช่ผมไม่ได้โกรธนะผมไม่ได้โกรธแต่แค่แบบเอ้ยจะจะดีกว่านี้อะไรเงี้ย จะสนุกกว่านี้จะสนุกกว่านี้
ใช่จะสนุกกว่านี้ครับจะสนุกกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับผม
แต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกหลายวันผมดูแล้ว
มันมัน
ถ้าตำรวจอยู่กันสามสิบสองเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเจอกันยาว
มันไหมตำรวจมันไหม
ออกมันฮะมัน
เหนื่อยครับ
โอ้คุณตำรวจกล้าพูดว่าเหนื่อยคุณตำรวจกล้าพูดว่าเหนื่อย
เหนื่อย
งอแงงอแงงอแงทั้งวันวันนี้
พวกผมนี่ต้องบ่นว่าเหนื่อย
ใดๆคือหมอก็มัน
หมอก็มันนะฮะ
ทางดูไว้ครับ อันนี้ผมแจ้งอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม ได้ยินดีครับหมอ
ต้องต้องเรื่องไอ้เนี่ยครับ เรื่องที่แบบสมมติว่าถ้าชุบเสร็จแล้วอ่ะ
ครับผม
คืออันเนี้ยหมอหมอยังไม่ได้สื่อสารกันว่าจะเอายังไงกันต่อ แต่ทีเนี้ยหมอสื่อสารไปแล้ว ตรงศพศพนั้นอ่ะศพตรงฟรีเวย์ตึกลุงอ่ะ
ครับครับผม
ถามว่าทำไมถึงปล่อย ผมบอกว่าก็มันคือตามหลักแล้วอ่ะคือก็ต้องปล่อยแล้วก็ให้ญาติเขามารับเองครับ ถ้าชุบตรงนั้นแล้ว
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแจ้งผมเองได้ครับ
ก็อย่างถ้าสมมติว่าหมอหมอไปชุบที่ไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมว่าไงฮะ
เลย
ขอขอบคุณด้วยนะครับ
เอาง่ายๆหมอจะชุบตรงนั้นเฉพาะคนที่โดนห่อผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคครับผม
แล้วคือถ้าจะเล่นต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่อยู่แล้วแต่พวกคุณเลย
อ่าแล้วแต่ดุลพินิจ
ไม่เกี่ยวกับหมอเนาะไม่เกี่ยวกับหมอใช่มันเป็นเรื่องของตำรวจที่ต้องระงับเหตุถูกไหมครับหมอมีหน้าที่ช่วยแค่คนห่อเข้าใจครับเข้าใจตรงนี้
พอหมอช่วยเสร็จปุ๊บหมอออกเลยแล้วพอดีว่าอย่างเมื่อกี้ที่ที่มีทางดูไว้มาถามว่าทำไมถึงเอาเขากลับโรงพยาบาลอ่ะคือทางเนี้ยหมอยังแบบสื่อสารกันยังไม่ได้ถูกต้องอะไร
อ๋อไม่เป็นไรครับผิดพลาดเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
พี่ตัวบั๊กกระโดดทีนึงได้ไหม
บอกแค่อย่างเดียวคุณตำรวจคุณตำรวจกับหมออย่าอยู่น้อยวันไหนละกันเจอผมแน่
หนูออกเวรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
อย่าอยู่น้อยวันไหนละกันแบบวันไหนอยู่วันสิบกว่า
ห้ามลา
ผมคุณตำรวจผมถามจริงวะลูกซองคุณตำรวจหรือสไนวะโคตรไกล
ลูกลูกซองปะ
สไนสไน
อะไร
ลูกซองครับ
สไน
นู่นน่ะยิงข้ามไปนู่นน่ะ
ใส่สโคป
โอ้โหลูกซองคุณตำรวจอย่างโกงบอยโคตรโกง
โคตรไกลเลยยิงโคตรไกลเลย
ใส่สโคปแปดมาโอ้ย
โอเค
โอเคครับเท่านี้นะครับคุณตำรวจขอบคุณมากๆครับผมเช่นกันครับ
ขอบคุณมากสนุกสนุกมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่คนนี้
ผบชื่ออะไรนะผบชื่ออะไรนะ
เชโปครับเชโป
เชโปโอเคครับรู้เรื่องครับ
เชโป
พี่คนนี้หน้าแก่
เจอกันอีกยาวๆเอาเรามาแซวผมหน้าแก่ผมจะไม่พูดเลยว่าคุณผู้หญิงหน้าแก่อะ
อ่าถอดรองเท้าหน่อยถอดรองเท้า
ว่าพี่ผมได้ไงเออ
เออเด็กเอาคุณผู้หญิงก็หน้าเหี่ยวเหมือนกันอะ
อุ้ยแรงมากเดี๋ยวหนูไปซื้อครีมก่อนแป๊บนึง
เอออยากเล่นครับอยากเล่นอยากเล่นขอตัวครับ
พี่อยากแรงว่ะอยากเก็บแรงอ่ะ
เฮียอยากเก็บแรงว่ะเดี๋ยวขอฉีดยาก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่มี story ฉีดไม่ได้มี story ฉีดไม่ได้
เจ็บใจมากๆเลย
เขาห้าม
มันเจ็บ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ตามไปเลย
ไม่ไม่ค่อยไปซื้อ bandage ไอ้กูหมดแล้ว
เออผมก็หมดแล้วไม่มีรถไปไปรอเฮียอะไรไปดิ
รถไม่รถไปก๊อตคันเนี้ยพี่ไปก๊อตอยู่ข้างในเราทิ้งเขาเลยเออให้เขาเดินกลับ
เออมันเดินกลับมันคนเดียวไอ้เฮียเราสาม
เออก็ถูก
จริงเออได้สาม
เอ้ยแต่แวะร้านค้ากูซื้อของก็ได้วะกูไม่มียาในตัวเลย
ไปไปไปร้านบนไปร้านบนในแวนร้านบน
มีคนขโมยพี่เห็นเห็นอยู่ไอ้ใครไม่รู้
เยอะได้ชวนเล่นแวมไพร์ซะหน่อย
เอาผมลงแรงว่ะพี่สนใจไหมอะ
ลงแรงเหรอก็ได้วาโลก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกเล่นได้
พี่พี่กอล์ฟมันบ่นไว้ใครขโมยรถด้วย
ได้ค่ะเดี๋ยวมันค่อยบนกับรับไป
เออมึงค่อยบนกับเรามัน
ไม่พี่ก๊อตรถรถพี่อ่ะมีคนขโมยไปใส่เสื้อสีดำ น่าเป็นประชาชนเนาะ โอ้โหนึกว่าพี่ขับไป
อยู่กูอยู่ว่าไง เครื่องแม็กเท่าไหร่พี่เฉินเอกก็ถาม
อะไรนะ
เครื่องแม็กเท่าไหร่
เครื่องแม็กเท่าไหร่ จำได้ว่าตอนนี้มันราคามันลงถูกมากอ่ะสามสี่แสนเอง
มันมันตอนนี้ราคามันลงอยู่ที่สามสี่แสนมั้งไม่รู้ว่าพี่เฉินยังไม่ชัวร์
คือมันอย่างนี้ก๊อตคือราคามันเปลี่ยนไปเยอะเลยหลังจากเราเราไม่ได้อยู่อะน้องมันราคามันเปลี่ยนไปมากเลยคือคนมันมาตั้งราคาใหม่กันหมดแล้วคือราคาแบบว่าแต่ละคนต่างแยกกันขายอะเข้าใจปะ
อ่าอ่า แล้วพี่พี่จะขายป่ะหรือไม่ขาย
ถ้าก็จะเอาพี่ทำให้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ถ้าจะเอาเดี๋ยวพี่ทำให้
เออมันไม่มันมีคนมาถามครับพี่แต่ผม
อ๋อ
อยากได้สักเครื่องหนึ่งไปใส่มาแต่ง
อ๋อได้เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวเอาเอาแบบว่าเดี๋ยววันไหนเนี่ยเดี๋ยวมาเอาเอามายืนเดี๋ยวพี่ยืนตีให้เลย
ได้ได้ โอเคพี่
เออเดี๋ยวตีให้แต่ว่าแต่แต่หมายถึงว่าคนจะซื้อเหรอ คือเขาจะซื้อราคาเท่าไหร่เองได้คุยกับเขาไหมว่าเอ้ยซื้อราคาเท่าไหร่
น้องชายอยากน้องชายอยากได้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับ เขาบอกให้พี่เสนอมาพี่มาแรงเขียวเนี่ยเขาอยู่แรงเขียว
อ่าได้ได้ได้ ปล่อยแม่งล้านหนึ่งเลยสัตว์ เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาอีกอ่ะ
มีสิบหกยี่ไหมครับ
สวัสดีครับ
พี่เฉินก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้เรียกเรียกเฉยๆก็ได้ครับ
ตอนนี้ อยู่เท่าไหร่ครับ
เออเครื่องแม็กตอนนี้เหรอคือก่อนนั้นก่อนที่ก่อนผมตอนผมไม่อยู่อะผมปล่อยไปล้านหกใช่ไหมแต่ว่าผมเข้าใจแหละว่าตอนนี้มันราคามันดาวลงมาเยอะแต่ถ้าเกิดให้ผมขายต่ำกว่า สักล้านหนึ่งหรือเก้าแสนผมคงคงทำใจขายไม่ลงอ่ะเพราะแม่งใช้ของเยอะจริงครับแล้วมันเติมกาชามาแม่งไม่คุ้มว่ะ ถ้าสักถ้าสักแบบเก้าแสนห้าอย่างเงี้ยหรือเหลือเก้าแสนอย่างเงี้ยเอาโอเคผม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 ปล่อยให้ได้อยู่
อ๋อเก้าแสนห้าได้อยู่ใช่ไหมพี่
เออเพราะไม่ผมปล่อยต่ำกว่านี้ไม่ได้จริงครับ
แม็กอะฮะ
เกาะแม็กเหรอ เป็นอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวผมมามามานั่งทำราคาให้ใหม่แต่ว่าถ้าเป็นเกาะแม็กอะไรอย่างเงี้ยเกาะแม็กเนี่ยผมลดราคาลงมาอีกน่าจะประมาณแบบตีไปแปดแสนอย่างเงี้ยเกาะแม็กแปดแสนเจ็ดแสนอย่างเงี้ยผมลดลดเยอะๆให้เลยลดให้เยอะๆเลย
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวผมรบกวนขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับได้ครับเก้าเก้าหกสองหกสี่หกครับ
เก้าเก้าหกสองหกสี่หก ได้ครับผมเดี๋ยวผมทักข้อความไป
ก็เป็นเป็นเจ้าอะไรบ้างอะออเดอร์ไว้หน่อยได้ไหมแบบเอาแน่ๆอะผมจะไปทำให้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมานั่งตีให้เลย
ตอนนี้เล็งเล็งเครื่องไว้อยู่ครับ
ได้เครื่องเนาะเก้าแสนเอาคือเอางี้ถ้าซื้อสองอย่างเนี่ยผมลดให้ทั้งคู่เลยแบบราคาเหมา
เกาะเกาะอยู่เท่าไหร่ครับเกาะแม็ก
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เกาะแม็กอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ่าอย่างอย่างนี้คุยกันตรงนี้เลยอ่ะสมมติอ่าถ้าเกิดสมมติซื้อสองอย่างซื้อเกาะกับซื้อเครื่องเกาะเอ่อเครื่องยนต์เนี่ยผมให้เลยเก้าแสนพอ ส่วนเกาะเกาะผมปล่อยให้ เกาะผมขอสักเจ็ดแสนแล้วกันเจ็ดแสนห้าแล้วกัน
ราคารวมเลยครับราคารวมได้เท่าไหร่ครับ
แป๊บนึงบวกให้ก่อนแป๊บนึงนะ เก้าแสนมันนะ บวก ล้านหกห้าหมื่นครับ ผมให้ล้านหกถ้วนๆไป
ล้านหกใช่ไหมครับ
อ่ะล้านหกถ้วนๆ
ได้ครับพี่เฉินขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวผมข้อความไปครับ
ได้ครับเอาแน่ๆ confirm มาบอกหน่อยผมจะทำให้เลยเพราะว่าถ้าเกิด
พี่เฉิน
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่เฉินในคุณในคุณในคุณมันในนี่ผมมาบอกว่าจะเล่นวาโลอะเล่นปะ
เอออ่าไปไปไป
มันไปพักไม่ใช่หรอ
ต้องออกไปพักนี่
โป๊กกูมาในเฮีย
อย่าปิด
พี่พี่ไปตีเครื่องผมแล้วพี่วางปะ
ได้
แล้วผมไปขายยาพรุ่งนี้
อ่ะได้ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวอุ้ยก๊อตแต่ถ้าตีมีมีเป็นชั่วโมงว่ะน้องมันตีติดยากเว้ย
เฮ้ยถ้าถ้างั้นเลยพี่
พรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหมเออมันมันมันนาน
ถ้างั้นอย่าพึ่งเลย
เพราะมันไม่ได้ติดง่ายๆไงมันยืนนานจริงนะพี่ยืนครึ่งวัน
ชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงหนึ่งอะอย่างต่ำถ้าแบบมีของนะ
เออมันยืนครึ่งวันนะไม่เดี๋ยวพี่มีของครบหมดเลยเดี๋ยวพี่ตีให้
ไม่เอาพี่
เออเดี๋ยวมาหวดให้เดี๋ยวมาหวดให้แป๊บเดียวเท่านั้นอะจริงแป๊บเดียวเดี๋ยวมาหวดให้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้รีบมาหวดให้
ได้ได้ได้
พี่เฉินไป
ได้ตามนั้นเดี๋ยวคุยกันน้องไปย้ายไปเรา
อ้าวพี่ไปแล้วเหรอ
นี่วาโลดี้วาโลดี้
ไฟมันติดเลย
แหมเอาไฟติดไปฟาร์มต่อดีเหรอเอาขอดู เงียบไปได้สัตว์ แหมพอไฟติดไฟมึงดับง่ายเนาะ
ฝันดีครับพี่
สวัสดีน้องสวัสดีครับเจอกัน เจอกันเจอกันสวัสดีครับ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.